คนดูสองพันกว่า บ้าไปแล้ว โอ้ โห big win เฉยเลย งงนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยสี่พันสี่สิบสองบาท
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดนะท่านผู้ชม โอเค มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะ
Okay.
อ่ะวันนี้นะคะเรามากับทุนนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะทุนหนึ่งร้อยบาทโอเค มาไปดูตารางตาจ่ายก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจ่ายยังไงนะคะ free spin นะคะเออวายนะคะ item ของเขาเนาะราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะอ่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะคะ free spin นะคะ ถ้ามาสี่ตัวแล้วนะคะ เราจะได้หมุนฟรีสิบสองรอบนั่นเองโอเคมามีซื้อ feature ด้วยรายเดิมมันที่ถูกนะรายเดิมมันที่ผิดโอเคก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะมาโอเคเรามาเริ่มเล่น bet ห้าบาทกันเลยดีกว่าอ่ะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะไปเจอกันเลยดีกว่าเฮ้ยตกใจนึก free spin จะเข้านะท่านผู้ชมสวยดิอ่าจัดไปฮะยังไงเฮ้ยตัวแพงสุดนะท่านผู้ชมฮือเอาดีโอ้โหทุนห้าไอ้ทุนหนึ่งร้อยเป็นห้าบาทอือหือสุดจัดเลยแจ๋วยังไงฮะ free spin อือหือสวยดีวายมาอย่างนี้อือหือจัดไปฮะเฮ้ยเอาเรื่องจัดเลยคนดูเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเพิ่งเข้ามาเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โห big win ไปดิเออโคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตรายนะคะนอนๆสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกปะเออยังไงสวยดีวายมาแบบนี้อือหือท่านผู้ชมเต็มจอไปดิไอ้บ้าเอ้ย free spin ขาดสองตัวยังไงมาจังหวะนี้รู้เรื่องจัดโอ้โห my god หกร้อยสิบสามบาทนะคะรางวัลซูเปอร์นะท่านผู้ชมไปขออนุญาตเล่น bet สิบบาทนะคะไปช่วยกันเลยนะโอเคใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะเฮ้ยไอ้บ้าตกใจหมดเลยท่านผู้มาดูกันนะคะคนดูว่าจะเป็นยังไงนะคะเกมใหม่นะจ๊ะโอ้โหวายมา เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า โอ้โห ดูฮะ คนดู โอ้โห จัดไปห้าพันกว่าจังหวะนี้ สุดจัดเลยอะ โอ้โห big win หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองบาท โอ้โห ท่านผู้ชม ทุนหนึ่งร้อยบาทนะกำไรขนาดนี้สุดจัดประหลัดบอกเฮ้ย ยังไง free spin มาหรือเปล่า โอ้โห ยังไงฮะแถวสุดท้าย ฮึบ ไม่เข้านะคนดู โอ้โห มันบ้าไปแล้ว <sighs> สวยดิ ยังไงตัวแพง อืมวายมาทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย ฮันแน่ ขออนุญาต สามสิบเลยจัดไป อย่างน้อยก็ได้กำไรมาแล้ว เออ เอากำไรไปเล่นนะท่านผู้ชม เฮ้ย สวยจ้า เฮ้ย ดูดิ คนดู ยังไงฮะ สวย โอ้โห คูณสองร้อยยี่สิบ สุดจัด ร้อยห้าสิบหกบาท มา ไปต่อจังหวะนี้ สวยดีวายมาสองตัว เฮ้ย คนดู สองพันกว่า บ้าไปแล้ว โอ้ โห big win เฉยเลย งงนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย สี่พันสี่สิบสองบาท โอ้โห เกินต้านนะผู้ชม สุดจัดประหลัดบอกเลยนะคะ ทุนหนึ่งร้อยบาทกำไร หกพันสี่ร้อย ท่านผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เออ ได้แล้วก็ไม่ควรโลภมากนะคนดู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใด เราต้องขออภัยด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากลับไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ